What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sugus animal TV นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปชมสมาชิกใหม่ของบ้าน Sugus animal TV กันนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าเป็นตัวอะไร ไปชมกันเลย นี่นะครับ คือกิ้งก่า bearded dragon นะครับ นี่ครับ bearded dragon นะครับ อาหารที่เขากินคือหนอนนกนะครับ ที่อยู่ของเขาจริงๆ คือทะเลทรายนะครับ นี่นะครับ ตอนเช้านะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับ ตอนเช้าเราต้องเอาออกมาตากแดดนะครับ ทุกวันถ้าเกิดไม่ว่างก็2 วันถึง 3 วันนะครับ แช่น้ำต้องนำมาแช่น้ำตอนเช้านะครับ ประมาณครั้ง
ผมขอ
ตอนเช้านะครับ เราต้องนำไปแช่น้ำนะครับ แช่น้ำอาทิตย์หนึ่งไม่เกิน2 ครั้งถึง 3 ครั้งนะครับ ตัวนี้ครับเป็นเพศผู้นะครับ ชื่อน้องถุงทองนะครับ ตัวนี้ผมได้มาไทยราคา 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอยู่ที่อยู่ของเขานะครับ ผมนำใส่ไว้ในตู้ปลานะครับไปครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับ คือที่อยู่ของน้องถุงทองนะครับ นะครับที่ปูวัสดุปูรองก็จะเป็นซางข้าวโพดนะครับผมจะไปดูพาไปดูอาหารของน้องกันนะครับ นี่นะครับ คืออาหารของน้องถุงทองนะครับ ก็จะเป็นหนอนนกนะครับ นี่ครับ อาหารที่เราให้นะครับ ก็จะเป็นขนมปังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ผมจะขอฝากติดตามอีกช่องหนึ่งครับ ช่อง Not อัครพล Channel นะครับ สนใจก็ไปติดตามมาได้นะครับ แล้ววันนี้ครับผมขอลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ